เธอชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อวาเนล
มันถ่ายรูปได้นะ เธอรู้ไหม
ถ่ายยังไงเหรอ
หันมองกล้องสิ มองมาทางนี้
ถ้าไหนนายก็บอกเราสีซ้ายหรือขวา
นั่น แหละเราจะถ่ายรูปให้เธอออกมาสวยๆเลยนะ
ฮะ
<laughs>
แล้วทำไมถึงไม่เห็นเรานายถ่ายใหม่ตอนนี้เลย นี่ตรงแสงไฟ
ไฟจะได้สว่างสว่างใช่ไหมล่ะ
ให้เห็นตาเราด้วย ต้องมีองศาที่ดี มีองค์ประกอบโดยรวมที่ธรรมชาติดูแล้วเลิศ
ได้แล้ว
ไหนขอดูหน่อยสิ
ถ่ายให้เห็นตาเลย <laughs> เห็นตาเต็มๆเลย
นายต้องเป็นคนพูดเพราะนะในร่างนี้ ห้ามพูดด่าเรา
ได้เลยสัตว์ <laughs> ทำไมอ่ะทำไมพูดไม่เพราะไม่ได้
พูดเพราะเถอะนะเชื่อเรา
ได้เลยเหี้ย
เราบอกห้ามด่าทำไมเราจะไม่คุยกับนายด้วย
โอเคโทษทีไอ้โง่
อีเฮียนี่มันวอนตีนเนาะสงสัยต้องโดนตีนยัดปากสักรอบหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยอะไรล่ะไอ้เวน
นี่มันเป็นเฮียอะไรสัตว์ต่อยกูไม่หลับ
เอามึงก็ต่อยกับมันดิที่กูเหมือนกูกลัวมึงไอ้เวน
ถึงแล้วล่ะ
ไหนเราไปดูก่อนนะเราหิวน้ำขอน้ำหน่อยสิ
เหมือนให้ข้าวหมาข้าวแมว